อยู่ข้างๆเป็นสระน้ำข้างๆตึกหนึ่ง ตัวศาลานี้ก็จะตั้งอยู่ซึ่งกระบวนการในการออกแบบกระบวนการในการเขียนแบบ develop แบบหรือว่ากระบวนการในการที่เอาไผ่ มาทำเนี่ยนักศึกษามีส่วนร่วมด้วยทั้งหมดแล้วเราก็อัดเป็นวิดีโอได้ความอนุเคราะห์จากทาง Wisdom Media นะครับเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับเราด้วยแล้วก็เป็นศูนย์ความรู้อีกอย่างหนึ่งในการที่จะ ทำให้เห็นว่าไผ่สามารถนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็ในการในในเรื่องของการทำเป็นพื้นที่การทำให้เกิดเป็นเป็นออกแบบภูมิทัศน์นะครับอันนี้ที่นะครับ ซึ่งอันนี้เขา
ในการอบรมไผ่เนาะรอบนี้ก็จะมีทาง มหาลัยรังสิตคณะ สถาปัตย์เนาะ กับทาง โครงการไผ่กู้ชาตินะครับก็ร่วมจัดเสวนาด้วยเนาะในการอบรมไผ่แต่ละรอบละรอบนี้นะครับเราก็จะฝึกในการเริ่มต้นนะครับตัวนี้ก็เริ่มจากการเริ่มการป้องกันมอดด้วยการขูดผิวไผ่อย่างเงี้ย การถ้าเราขูดผิวไผ่ออกแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราป้องกันมอดได้แล้วเราก็สามารถย้อมสี ต่างๆตามที่เราต้องการได้เนาะถ้าเราไม่ขูดผิวไผ่ออกเนี่ยมันจะย้อมสีไม่ได้ป้องกันมอดไม่ได้กับชิ้นงานที่เราทำสำเร็จประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เคมีแล้วก็ป้องกันมอดได้ ในการทำพวกแปรรูปชิ้นงานต่างๆหลายๆอย่างอย่างกับตัวนี้ก็เป็นพวกงานทำพวกแคร่ทำทางเดินอย่างเงี้ยเนาะ ทำผนังทำฝ้าอย่างเงี้ยบ้านผมจะเรียกว่าแตะยาแตะใบตากใบยาสูบนำไปตากปลาตากอะไรได้กับการทำที่ว่าทำ อบรมแต่ละรอบเราก็พยายามถามผู้อบรมว่า ต้องการเอาไปประกอบชิ้นงานประมาณไหนอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าอบรมวันนี้พรุ่งนี้กลับไปบ้านก็ต้องทำงานได้ละอย่างเงี้ยบ้านใครที่ว่ามีไม้ไผ่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะในการอบรมแต่ละรอบละรอบเราจะบางครั้งเราตั้งเป้าว่าจะทำอย่างนี้แต่ว่าผู้อบรมต้องอยากจะเรียนรู้ในสิ่งนี้ว่าเทคนิคต่างๆมันทำยังไงรัดยังไงอย่างกับตัวเนี้ย เราไม่ได้ใช้ตะปูตอกแม้แต่ตัวเดียวเลยนะแต่เราจะใช้แบบล็อกล็อกล็อกหัวล็อกท้ายล็อกทั้งสี่มุมเลยอย่างเงี้ย
โอ้ตากของตากอะไรสบายเนาะ
โยนยังไงมันก็ไม่หลุดไม่ไม่หลุดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ในในการกระบวนการป้องกันมอดเราก็ใช้แบบวิธีทาเอาอย่างเงี้ยการเหลาไม้การสานขึ้นรูปการทำตะขอทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
แผงขายของก็ได้นะไปถือยกผ้าคลุมเลยเนาะ
ผู้อบรมก็จะได้ลงมือปฏิบัติทำกันเลยอย่างเงี้ยว่าวันหนึ่งเราเรียนอะไรบ้างทำชิ้นงานนี้เสร็จ
ได้ได้ได้
แล้วก็ทำต่ออย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็เป็นอาจารย์วันเนาะ ที่ช่วยกันมาเป็นวิทยากรในงานครั้งนี้มีผู้อบรมเข้าร่วมเสวนาครั้งนี้ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ท่านได้ครับผม อ่ากับกับเครือข่ายเรามาทำอยู่หลายๆอย่างทำแคร่บ้างอย่างเงี้ยเนาะอ่ามีได้ชิ้นงานเยอะอยู่อันนี้ก็เป็นแคร่แคร่ไม้ไผ่นี้เราก็วิธีการเรียงวิธีการยิงเข้าเข้าโครงเราทำยังไงใส่พื้นทำยังไงให้ออกงานออกชิ้นงานออกมาให้มันสวยงามได้อย่างเงี้ยสวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยอย่างเงี้ยครับผม ในการทำทำแคร่เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นการที่ว่าเราเป็นโครงนะ อ่าขึ้นโครงอย่างนี้อ่าเสร็จแล้วเราต้องใส่พื้นอย่างนี้ ในการเสวนาที่ที่เขามาเสวนากันก็อยู่
เอ๊ะตัววันสุดท้ายเนี่ยเราประมูลขายกันดีไหมเนี่ย
อยู่อยู่เยอะอยู่เนาะแต่ละที่มาทั่วมาทั่วประเทศเลยเสวนาในในรอบนี้กับอาจารย์จิตมาอาจารย์แรมเป็นเจ้าของสถานที่อย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ อ่าประมูลขายให้หมดเลยดีไหมเนี่ย
ในการจัดอบรมที่ว่ารอบ
ค่าแรงคิดคิดไม่ได้แล้วพี่เขาค่าแรงวันเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
รอบนี้ มันจะมี พวกอะไรนะเขาเรียกว่าโควิดอะไรพวกด้วยการจัดอบรมก็จะค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งแต่ว่าก็พอไปได้มีหลายๆท่านในพื้นที่คนในที่จังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมอบรมก็เยอะแต่ว่าในรอบนี้มาทุกจังหวัดเลยอันนี้ก็เป็นผู้พันเนาะ ท่านเกษียณละท่านก็ชื่นชอบในงานไม้ไผ่มีน้องๆเด็กๆเข้ามาเรียนรู้อย่างเงี้ยครับผมเรียนรู้ในเรื่องของการแปรรูปเอ๊ะทำยังไงกันทิปเมนต์ไม้ไผ่อย่างเงี้ยเนาะการป้องกันมอดการทำสีการขึ้นโครงโชว์เตียงโชฟาอย่างเงี้ยครับผมในการทำทุกคนทุกคนก็จะได้ร่วมร่วมร่วมมือกันทำงานทั้งทั้งหมดเลยครับผมว่า ชิ้นงานแต่แต่ละงานแต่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 ละอย่างเนาะว่า งานเราจะออกมาประมาณไหนอย่างเงี้ยครับผมในการที่ว่าเราอบรม แต่ละรอบเนาะ อันนี้ก็เป็นฐานที่ว่าในการที่ว่าเรา เราทำเป็นพวกถาดครับผมพวกถาดงานถาดไม้ไผ่นะครับผม อันนี้ก็ช่วยกันทำเตรียมวัสดุ เตรียมวัสดุขึ้นชิ้นชิ้นงานอันนี้ก็เตรียมวัสดุในการที่ว่าเราจะขึ้นทำทำเป็นพวกงานถาดอย่างเงี้ยเนาะ บางที่ก็เตรียมฐานที่ว่าจะทำพวกงานโซฟา นะครับผม บางบางจุด ให้เราเตรียมเตรียมเสร็จแล้วก็วันหนึ่งนี้เราจะอบรมได้ ได้เยอะอยู่อยู่อยู่หลายๆชิ้นงานอยู่ครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มเด็กๆกับน้องๆเขาเงี้ยครับผม พี่ๆที่ว่ามาอันนี้มาจากจังหวัดสุรินทร์เนาะ อ่าภาคอ่าภาคอีสานอย่างเงี้ยครับผม นี่มีอาจารย์หมออาจารย์หมอศิริพงศ์เป็นคนนำครับผมกับอาจารย์อาจารย์จิตเนาะ ในการคือว่าทีมงานในรอบนี้เราจะมีวิทยากรอยู่ประมาณ สี่ห้า ท่านได้ครับผม เนี่ยนะครับผม ในการมาขึ้นขึ้นขึ้นชิ้นงานแต่ละงานแต่ละอย่างแต่ละรอบเนี่ย ในการจัดอบรมงานเสวนามือคือเสวนาเชิงปฏิบัติการด้วยงานนี้เราจะเน้นเป็นพวกงานช่างเนาะ เน้นเน้นผลิตช่างออกมาซะส่วนใหญ่ครับผมในวันอบรมนี่นะ ตลอดสามวันที่ที่ผ่านมาจะมีงานงานเสวนาประมาณหนึ่งวัน เนี่ยอันนี้ก็อาจารย์หมอก็ขึ้นบรรยายในเรื่องของการทิปเมนต์อันนี้ชิ้นงานที่เราประกอบเรียบเรียบร้อยหมดละ อบรมทำผ่านการทำเตียงเนาะ ที่ในในผู้อบรมทำเสร็จ ทำเสร็จแล้วก็ร่วมประมูลเงี้ยเป็นงานแคร่งานจักสานบ้างบางส่วนเงี้ยพี่ๆเขาก็ร่วมกันประมูล เพื่อเอาไปใช้งานต่ออะไรได้เราทำเอง ผลิตขึ้นชิ้นงานขึ้นมาเองเงี้ยการขึ้นรูปวิธีการทำต่างๆเงี้ยบางท่านก็ ชื่นชอบในในแขนงไหนเราก็จะไปแขนงนั้นเลยอย่างกับงานถาดอย่างเงี้ยเนาะ งานถาดบ้างงานโต๊ะบ้างอย่างเงี้ยนี่งานถาดที่ว่า ให้แนะนำให้กับพี่ๆที่ทุกทุกท่านที่ว่าทำเนาะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของ เป็นโคมไฟไม้ไผ่บ้างเนี่ยเนาะไม้ไผ่มันมันไปได้เยอะแยะมากมายอยู่ที่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำเราจะไปตรงตรงจุดไหนบางท่านเราจะขายลำอย่างเดียว บางบางที่เนาะเราจะขายลำไผ่ หรือว่าบางที่เราจะนำมาแปรรูปเนี้ยบางท่านก็ เอาสั่งสั่งจากทีมงานอีกทีมหนึ่งเนี้ยเสร็จแล้วก็เอาไปนำไปประกอบเป็นพวกงานโชฟาบ้างเนี้ยเนาะบางจุด ชุมชนบางชุมชนก็นำพวกไม้ตัวเนี้ยไปตีเป็นพวกงานฟากเนี่ย งานฟากไม้ไผ่ก็ใช้ในการที่ว่าเราทำเป็นพื้นเป็นผนังเพดานอย่างเงี้ยเป็นเป็นวัสดุก่อสร้างอันหนึ่งที่เราใช้อยู่เนาะ เสร็จแล้วเราก็ไอ้นำไปไอ้แจกจ่ายให้กับเครือข่ายต่างๆเนาะในการทำฟากนะ ในการภาคขนส่งนำไปใช้งานยังไงประกอบชิ้นงานเป็นยังไงในภาคของการขนส่งแต่ละครั้งจะเป็นไว้ว่าจะเป็นรถกระบะ เนี้ย รถกระบะถ้ายืนเป็นเยอะๆหน่อยแล้วก็จะส่งไปทางแบบหกล้อบ้างเนี่ย ในการที่ว่าเราอยู่ประชุมในเครือข่ายกันเนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใครมีไม้ไผ่เราก็เอามาแลกกันอย่างเงี้ย อ่ามีบางที่ทำตัวนี้เราก็นำไปส่งจะส่งไปกับตัวอื่นได้อย่างเงี้ยครับผม นะบ้านบ้านอย่างกับงานไม้ไผ่เนี่ย บางชิ้นบางตัวแล้วก็ทำเอาไปประกอบเป็นบ้านเป็นอาคารอย่างเงี้ย อยู่ที่ว่าเราจะทำอ่าออกออกมางานในในรูปแบบไหนของชิ้นงานงานไม้ไผ่นี่เนาะงานไม้ไผ่นี่มันจะไปได้เยอะมากเลยครับผม ในอบรมในในไผ่ในครั้งเนี้ย ในในรอบนี้นะครับขอบ